คุณชอบขุดเหมืองกันไหมครับ ผมหมายถึงเหมืองบนอวกาศอะนะ ถ้าใช่แล้วก็ขอเชิญทุกท่านครับเข้าสู่ Deep Rock Galactic Deep Rock Galactic คือเกมแนว พี วี อี Co-op Shooter ที่คุณคือเหล่าคนแคระจากบริษัท Deep Rock Galactic หน้าที่ของคุณนั้นคือการลงไปขุดแร่หรือทรัพยากรต่างๆบนดาว Hoxxes ไอ วี ทั้งการขุดแร่ หาไข่สิ่งมีชีวิต หรือแม้แต่เจาะแกนกลางของอะไรบางอย่าง ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ไม่พึงประสงค์มากมาย ที่อยากจะเข้ามาทักทายกับพวกคุณนะนะ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะทาง Deep Rock Galactic ได้ส่งเหล่ามืออาชีพเพื่อมาทำงานพวกนี้โดยเฉพาะ โดยส่งมาทั้งหมด สี่ คน สี่ คลาส ซึ่งประกอบไปด้วย Gunner Scout Engineer และ Driller Gunner คือคลาสที่เด่นในเรื่องของการต่อสู้ คลาสนี้จะมีปืนจำพวก minigun หรือปืน missile ที่ใช้เคลียร์พวกแมลงได้เป็นอย่างดี โดยมีอุปกรณ์เสริมเป็นปืน zipline ที่ช่วยในการเดินทาง และโล่พลังงานที่ช่วยป้องกันคุณจากเหล่าแมลง Scout คลาสโปรดผมเอง คลาสนี้เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการสำรวจและการเดินทาง โดยใช้ Grapple Hook พร้อมทั้งมีปืน flare ที่ช่วยให้แสงสว่างได้ดีมากๆ คลาสนี้เนี่ยจะมีปืนจำพวก Assault Rifle ที่โดดเด่นในเรื่องของความแม่นยำ และปืนรองจำพวกลูกซองหรือปืนพกคู่ที่ใช้ได้ดีมากๆในระยะใกล้ Engineer คลาสที่เด่นในเรื่องของการสร้างป้อมปืนและพื้นที่ในการเล่นโดยใช้ปืนแพลตฟอร์ม ซึ่งช่วยเสริมในการเดินทางและการตั้งรับได้ดีมากๆ คลาสนี้เนี่ยจะมีปืนจำพวกลูกซองหรือ เอส เอ็ม จี ที่เหมาะกับระยะใกล้ และปืนรองจำพวก Grenade Launcher หรือปืนพลังงานต่างๆ และสุดท้าย Driller คลาสที่เด่นในเรื่องของการขุดเจาะด้วยสว่านขุดแบบพิเศษที่ช่วยในการทำทางหรือช่วยในการขุดแร่ที่จำเพาะมากๆ โดยคลาสนี้เนี่ยจะมีปืนจำพวกปืนไฟหรือปืนน้ำแข็งที่ช่วยในการกำจัดแมลงขนาดเล็ก หรือช่วยให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นนั้นสามารถกำจัดแมลงขนาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น หลังจากที่พวกคุณได้รู้จักกับพวกเขากันแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่ผมจะพาไปรู้จักนั่นคือภารกิจครับ บนดาว Hoxxes ไอ วี เนี่ยจะมีพื้นที่อยู่หลายโซน ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยของดาวก็จะมีสภาพแวดล้อมและทรัพยากรที่แตกต่างกัน แต่ก่อนจะเริ่มภารกิจเนี่ยผมจะขอแนะนำให้คุณเนี่ยมารับ assignment กันก่อน จะได้มีจุดหมายและปลดล็อกของต่างๆได้นั่นเอง เพราะของหลายๆอย่างในเกมนี้เนี่ยจะไม่ได้ปลดล็อกเป็นขั้นๆเสมอไป แต่จะปลดล็อกให้เป็นภารกิจที่จะให้คุณนั้นสามารถเลือกทำได้นั่นเอง หลังจากที่เลือกได้แล้วเนี่ยก็ให้ดูภารกิจที่มีมาร์คสีขาวๆและเริ่มทำได้เลยครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไป หน้าที่ของคุณนั้นคือการสำรวจและหาทรัพยากรต่างๆกลับไป เมื่อคุณลงมาถึงดาวแล้วเนี่ย ผมจะขอแนะนำให้คุณรู้จักกับมอลลี่ เพื่อนคู่ใจที่จะตามคุณไปในเกือบทุกภารกิจ หน้าที่ของมอลลี่นั้นจะเป็นตัวเก็บแร่หรือทรัพยากรต่างๆที่คุณหามาได้ เข้าไปในกระเป๋าสี่มิติของมันนะนะ เนื่องจากว่าตัวเรานั้นมีขีดจำกัดในการเก็บแร่พวกนี้นั่นเอง และเมื่อเราพูดถึงแร่กันแล้วเนี่ย ผมจะขอพูดถึงแร่พื้นฐานกันสักหน่อยละกัน นั่นคือแร่ไนตรา แร่โกล และ Red Sugar อันแรกเลยคือไนตรา ไนตราเนี่ยจะเป็นแร่สีแดงที่มีความหยักๆแหลมๆที่หาได้ค่อนข้างง่าย แร่นี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะการจะเรียก supply หรือกองกระสุนลงมาเติมนั้น จะต้องใช้แร่นี้ในการเรียกเท่านั้น ขั้นต่ำ แปดสิบ ถึงจะเรียกกล่อง supply ลงมาได้ ต่อมาคือแร่โกลหรือแร่ทอง แร่นี้เนี่ยจะช่วย boost เรื่องของเงินในตอนจบภารกิจ เป็นแร่ที่เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไนตราหรอกนะ แต่ถ้าหากคุณขุดได้เนี่ยผมก็ขอแนะนำให้คุณขุด เพราะการจะซื้อหรือการอัปเกรดในช่วงแรกๆเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะ และสุดท้ายคือ Red Sugar แร่นี้เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแท่งสีออกแดงๆส้มๆเรืองแสงนิดหน่อย ความพิเศษของแร่นี้คือมันสามารถเพิ่มเลือดให้กับผู้เล่นได้เมื่อขุดมัน ซึ่งถือว่าสำคัญพอสมควร เพราะนอกจากการขุดแร่นี้เพื่อเพิ่มเลือดแล้วเนี่ย อีกวิธีคือการเพิ่มเลือดจาก supply เท่านั้น ไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วนั่นเอง หลังจากทำความรู้จักกับแร่พื้นฐานกันแล้วเนี่ย ก็ได้เวลาเริ่มภารกิจกันแล้วครับ เมื่อเริ่มภารกิจคุณจะถูกส่งลงมาด้วย drop pod หน้าที่ของคุณหรือภารกิจนั้นจะแสดงอยู่บนมุมขวา ประกอบไปด้วยภารกิจหลักและภารกิจรอง โดยที่ภารกิจรองเนี่ยคุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ผมจะขอแนะนำให้คุณทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะภารกิจรองนั้นเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายและคุ้มค่าเป็นอย่างมาก ได้ทั้งเงินและ อี เอ็กซ์ พี ที่สูงพอสมควรนั่นเอง ในการลงพื้นที่ไปทำภารกิจแต่ละครั้ง map ของเกมจะถูก generate หรือสุ่มใหม่ทุกครั้งของการเล่น จะมีแค่เรื่องของหน้าตาหรือ biome เท่านั้นที่ถูก fix ไว้ตามแต่ละโซน ด้วยเหตุนี้แหละทำให้การเล่นแต่ละรอบของคุณนั้นน่ะจะไม่สามารถเดาได้เลยว่าทางข้างหน้าจะต้องเจอกับอะไร และช่วยทำให้เกมยังดูสดใหม่อยู่เสมอในทุกๆรอบของการเล่น ซึ่งจุดนี้เนี่ยแหละคือจุดที่ผมชอบเกมนี้มากๆ มันทำให้เกมเนี่ยมันไม่เบื่อเร็วจนเกินไป บวกกับรูปแบบของภารกิจของเกมเนี้ยที่มันมีให้ทำแบบเยอะมากๆ แบบมากจริงๆอะ เกมเนี้ยมันมีภารกิจให้ทำเยอะ มีตั้งแต่การขุดแร่และกลับบ้านไปยันต่อสู้กับบอส แต่ละภารกิจคือแบบเออมันสนุกมากๆอะ footage ที่ผมอัดมาให้ดูเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เกมยังมีภารกิจที่แบบสนุกกว่านี้ สนุกแบบหลายแบบ โดยที่แบบผมไม่ได้อัดมาให้ดู อย่างที่ผมได้บอกไปครับ เกมนี้เนี่ยคุณไม่ได้มาขุดเหมืองธรรมดา แต่เป็นเหมืองบนอวกาศที่ซึ่งเต็มไปด้วยเหล่าแมลงนับพันที่พร้อมจะเข้ามาทักทายกับพวกคุณ โดยแมลงเหล่านี้เนี่ยก็มีหลากหลายแบบ มีตั้งแต่พวกกีกี้ไปจนถึงระดับบอส จุดอ่อนของพวกมันเนี่ยส่วนมากจะอยู่บริเวณหัวหรือตรงจุดที่เรืองแสงซะเป็นส่วนใหญ่ สิ่งสำคัญในการต่อสู้กับพวกมันคือการพยายามอย่าโดนล้อม เนื่องจากพวกมันเนี่ยสามารถโผล่ออกมาได้จากพื้นหรือกำแพงของถ้ำได้โดยตรง นั่นเลยทำให้เรานั้นโดนล้อมได้ค่อนข้างง่าย นอกจากนี้เนี่ยยังมีแมลงระดับมินิบอสที่อาจจะสุ่มเจอได้ในบางรอบของการเล่น ถึงมันจะไม่ได้โหดมากเนี่ยแต่ก็ไม่ควรประมาท ไม่เชื่อเนี่ยลองถามเพื่อนผมดูได้ครับ
โอ๊ยโอ๊ยร้อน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 เออ
หลังจากที่เราฝ่าฟันแมลงและทำภารกิจจนสำเร็จแล้วเนี่ย ทาง Deep Rock Galactic จะส่ง Drop Pod มารับตัวเรากลับไปที่ฐานดังเดิม เพื่ออัปเกรดอาวุธและยุทโธปกรณ์ต่างๆของพวกเรา รวมถึงสามารถเปิดเพลงเพื่อฉลองปาร์ตี้ ก่อนที่พวกคุณทุกคนนั้นจะถูกส่งกลับลงไปทำภารกิจใหม่นั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของ Deep Rock Galactic เกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมโปรดของผมที่ผมมักจะโหลดติดเครื่องเอาไว้เล่น ด้วยคอนเทนต์ของเกมเนี่ยที่แบบมันเยอะมากๆเมื่อเทียบกับพื้นที่ของตัวเกม อีกทั้งเนี่ยเกมนี้ยังแบบมันดูมี ดี แอล ซี เยอะนะในหน้าร้านค้า แต่ของทุกอย่างใน ดี แอล ซี อ่ะมันเป็นแค่ skin ล้วนๆเลย คอนเทนต์ทุกอย่างของเกมเนี้ยอัปเดตฟรีทั้งหมด เป็นการจ่ายทีเดียวที่แบบคุ้มเกินตัวมากๆ ยิ่งถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยนะ ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยมันจะสนุกขึ้นแบบเยอะมากๆ ส่วนตัวผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณคิดจะเล่นเกมเนี้ยให้หาเพื่อนมาเล่นออนไลน์เนี่ยมันจะสนุกด้วยแบบเยอะมากๆ คือไม่ไม่มีเพื่อนเนี่ย ไม่เป็นไร แต่แบบอย่าเล่นคนเดียว ผมแนะนำเลยนะไปหาคนอื่นมาเล่นด้วย ค้นออนไลน์หรืออะไรเงี้ย เออ มัน มันจะสนุกขึ้นเป็นอย่างมาก อย่างที่ผมบอกไปเนาะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันมีสี่คลาส แต่ละคลาสเนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยที่แบบ มันแทนกันไม่ได้อะ เออ มัน มัน ผมเลยแนะนำมากๆ อีกทั้งเกมเนี้ยมันยังมีคอนเทนต์ End Game ที่แบบผมยังไม่ได้พูดถึงอีกเนาะ อย่างเช่นการจุติ การ overclock ปืนอะไรเงี้ย ที่แบบทำให้อาวุธมันดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หรือการแบบว่าลง Deep Dive ที่จะเป็นการลงเหมืองขุดไปเรื่อยๆ เป็นแบบทีละชั้น ทีละชั้น อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมอะอยากจะให้คุณไปแบบเจอด้วยตัวเองมากกว่า แล้วแบบ เออ เกมมัน มันเจ๋งดีเว้ย ราคาไม่แพงแต่แบบคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่สนใจเนี่ย คุณก็สามารถไปหาซื้อได้นะในร้านค้า Steam หรือร้านค้าอื่นๆเนาะ เกมนี้ก็คล้ายๆกับ Darkest Dungeon ลงหลายแพลตฟอร์มเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป แต่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ